สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Cat Walk ครับผม
มีชื่อรายการแล้วเหรอ อี พี แรก เอางี้เราให้คนดูตั้งดีกว่า
โอเค
ไม่รู้รายการชื่ออะไร
โอเค
โอเค
ก็วันนี้เราจะไปไหนกันครับคุณเทน
วันนี้เรามีรายการแข่งที่สมุทรสงครามนะ
โอ้สมุทรสงครามรายการ
แม่กลองเหรอ
สมุทรสงครามก็คือแม่กลองครับ
โทษทีครับพอดีมือกลองฉลาด
นะครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะไอเด๋อ
เก้าโมงแปดโมงสี่แปด
แปดโมงสี่สิบแปดครับผม
จะจะเก้าโมงแล้วครับ แต่ว่ารายการนัดเราไว้สิบโมง
จะเก้าโมงแล้ว
แต่ว่าเราเพิ่งออกจากบ้าน
ถูก ทันไหม
ผมว่าน่าจะทันนะฮะ เตรียมเพลงอะไรไป
อ๋อเตรียมเพลงนะ
ใช่ครับใช่
เราเอาวีนัทกับช่วงนี้ ไม่ใช่
เอ๊ะวีนัทกับฝนตกไหม
ถูกแล้ว
อ่ะงั้นอุบไว้
อ่าเดี๋ยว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 ไปรอเดี๋ยวไปรอดูเดี๋ยวไปรอดู
ไว้อุบไว้ว่าเราเล่นภาพจำกับฝนตกไหมนะ โอ้ยเข้าแล้วเปิดโมง
ตอนนี้ตอนนี้ก็ Cat Water นะครับ เกิดเหตุการณ์
มือกลองปวดขี้นะ
ต้องต้องให้มือกลองไปเคี่ยวเลยนะครับ
สภาพเป็นไงเนี่ย
แล้วเพื่อนเพื่อนลงลงเลยลงเลยลงเลย
ปล่อยเพื่อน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 ลง
ตอนนี้คุณเทนเราต้องไปไหนครับเนี่ย
เราเรามาพักกันแล้ว ข้าว ตอนนี้มีอะไรกินบ้าง
น่าจะต้องเข้าเซเว่นครับคุณเทนฝากฝากถือกล้องหน่อยฝากถือกล้องหน่อย ผมผมถือไมค์อยู่เมื่อกี้ผมถือไมค์อยู่เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ดำเนินรายการแทนอีกสองคนที่ไปอึนะครับผม
ได้
ครับผมตอนนี้เราก็เข้าเซเว่นเซเว่นให้ถ่ายไหม
ได้ได้ถ่าย
โอเคครับโอเค ปกติพวกเรากินอะไรกันครับ
เอ่อน่าจะไปดู ไหนคุณกินอะไร
น่าจะต้อง เอ้ยมีคนโทรมาอ่ะมีคนโทรมาครับ คุณดำเนินรายการแทนผมก่อนนะครับ
ไหนคุณทอยกินอะไร
ไม่รู้
มันถนัดไหมทำไมกล้องมันเอียงเอียงๆวะ เออจัดให้ใหม่
ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าว่าในรถเราทำอะไรกันบ้างนะครับ
ตึกตึก ตึกตึก
One เอ๊ะ one two three four ตึกตึก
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 ตึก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  ตึก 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 ตึกตึก
ตอนนี้ก็ ถึง เค เอฟ ซี แล้วครับ อีกสองคนไปเข้าห้องน้ำอยู่แล้วครับ วงเราเข้าห้องน้ำบ่อยมาก ไม่รู้ว่าเข้าทำไมกันนักหนา ท้องน่าจะรั่วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ปกติวงเรากิน เค เอฟ ซี กันก่อนเล่นงานทุกทุกรอบนะครับผม
ครับ
แต่ผมกินไม่ได้ครับ ผมก็ต้องรอเพื่อนกินนะครับผม ตอนนี้น่าจะต้องหาเซเว่นครับพี่บุญ
นักร้อง Paper Plane ครับ
ครับ ครับผม ผมนักร้อง Paper Plane ครับเสแสร้ง ตอนนี้ทุกคนก็กิน เค เอฟ ซี ไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเราจะไปกินซาลาเปาวราพรกันนะครับผม ใช่ไหมครับผู้จัดการ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านนะครับ สั่งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอได้ของนะครับผม พวกพวกไก่ทำอะไรกันครับเอฟไก่
เอสมา ฟังความกรอบคนดู
เอือกเอือก เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปนะ
ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะ กำลังจะยกของลงมือกีตาร์กับนักร้อง ไปจับฉลากมาได้วงที่แปดค่ะ มาแล้วค่ะนักร้อง
อะไรวะ
ครับตอนนี้เราก็มานั่งแล้วนะครับ รอดูวงเปิดนะครับ แล้วก็ เราเล่นวงที่แปดนะครับผม โอเค ไปเจอกันตอนที่ใกล้ถึงดีกว่า ครับตอนนี้ก็อยู่ข้างหลังเวทีแล้วนะครับ
หลังเหรอ
ใช่ครับ
เขานัดเราหรือยังก็ยังแต่ว่าเราแหลม
เอาเป็นว่าเราจะพามาดูว่าแต่ละคนเวลาก่อนขึ้นเวทีเขาทำอะไรกันบ้าง
ดูดูอุปกรณ์ของแต่ละคนไหมครับว่ามีอะไรบ้าง เอาเริ่มเริ่มจากใคร
เริ่มจากเบสเลยครับเบส
เอาเริ่มเริ่มจากเบสเลย
กระเป๋าอันนี้นะครับ
อ่า
เขาบอกว่าตกประมาณ สามสิบ ชั้น
ลองไหมลองไหมครับ
ก็ คอไม่หัก
ถ้าถ้าพังซื้อแทนซื้อคืน
ลองไหมล่ะครับ
ลองก็ได้นะโอ้ใจเย็นสิ
อันนี้ก็ขาตั้งไมค์นักร้องครับ ที่ขาดไม่ได้ถ้าขาดก็เท่ากับขาดอะไรส่วนหนึ่งของร่างกายไปนะครับผม
แต่ คุณก็ถือไมค์ร้องปกตินี่เอาขาตั้งไมค์ไปทำไมไหนไหนลองสาธิตวิธีใช้หน่อยนะ
อ่ะ ผมจะทำให้ดู
อ่ะ
เวลาถ้าสมมติว่าใครเห็น Cat Water ก็จะงงว่าทำไมต้องมีขาตั้งไมค์มันคือ prop
ใช่เหรอ
มันคือ prop ครับเนี่ย
อ่ะพอมันมันคือตอนร้องมันจะต้องไง
อย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันอันอันนี้ให้พี่เอเลียนพูดหน่อย
ไม่มีอะไรครับอยากจับไมค์เฉย
ครับผมก็ประมาณนี้ครับ เอ้ยมือคีย์บอร์ดครับมือคีย์บอร์ดมาแนะนำคีย์บอร์ดหน่อยได้ไหมครับ ว่าคีย์บอร์ดคุณมันดียังไงเนี่ย
คุณ ผมไม่อยากอยู่วงนี้ว่ะผมเล่นเพลงป๊อปกันแต่มันฟังความเชื่อ
เอ้าเฮ้ยตากล้องตากล้องคีย์บอร์ดผมคีย์บอร์ดผมตากล้องคีย์บอร์ดผม
อันนี้คีย์บอร์ดครับตัวบน อันนี้คีย์บอร์ดตัวล่าง
ตอนนี้นะครับก็อยู่หลังเวทีกันแล้วนะครับผม ก็ขออีกรอบขออีกรอบครับขออีกรอบ
มือกีตาร์ผมโคตรเก่ง
ขออีกรอบขออีกรอบ
ไหนไหนไหนค้างไว้สักค้างไว้สิบวิค้างไว้สิบวิ
แต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลางภาพจำของเรามันคงต่างกัน สวัสดีครับพวกเรา Cat Water มาจากโรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรีครับ ผมอยากให้มีคนละดวงสองดวงตรงหน้าของพวกเราได้ไหมฮะ ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ในวันที่ฝนตกพอคิดถึงกันบ้างไหมในวันเวลาที่ฝนตกไม่ใช่หนาวแค่ไหนแค่อยากจะรู้ว่าจะคิดถึงกันบ้างไหมในส่งเพลงนี้ไปถามเธอที่บ้านแต่ฝนตกไหมเซ่ ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหมรักคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีใคร No ปล่อยลงมา ปล่อยลงมา ไว้เจอกันใหม่ครับพวกเรา Cat Water สวัสดีครั
ครับก็เราแข่งรายการ Black House เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มากินข้าวที่แต่ว่าที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าแบบเหมือนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นไส้กรอกอร่อยฮะเราลืมเลยลืมเราลืมคิดว่าเราต้องทำ vlog นะฮะ
ทีนี้แข่งเสร็จเราควรถ่ายนะ
ใช่ใช่จริงๆถ่ายเสร็จตอนลงมาเราต้องถ่ายแต่ว่าเราลืมครับเพราะว่าเราหิวไส้กรอกครับผม ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับคุณเด๋อ
ก็โดยรวมก็ถือว่า ออกมาได้ดี
แล้วก็ตอนนี้เราเพิ่งสั่งข้าวไปตอนสามทุ่มครึ่ง ยังไม่ได้กินข้าวเลยหิวมาก เดี๋ยวรอดูกับข้าวกันว่ากินอะไร
นี่ไงข้าวมาแล้ว
วันนี้เราก็กำลังกินคอหมูย่างอยู่ครับ
แต่แต่ก่อนอื่นที่จะไปพูดเรื่องกิน
คอหมูย่างนะครับ
พวกเรารู้สึกผิดมากครับที่เราลงมาปุ๊บแล้วเราลืมทำ vlog นะฮะ
ผู้จัดการหิวข้าวครับ เราก็จะถ่ายกันต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจของเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราให้ผู้จัดการเราไปกินข้าวครับ วันนี้ไม่ได้กินครับ บ๊ายบาย
เออก็จบไปครับสำหรับ vlog วันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยครับเตรียมตัวเข้านอนครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แชร์ subscribe แล้ว <coughs> ขอเตรียมตัวไปแปรงฟันล้างหน้าเข้านอนนะครับคนดูเจอกันในคลิปเอ่อ Cat Walk เอ้ยยังไม่มีชื่อรายการ อี พี สองนะครับ
เกือบนอนแล้วครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Cat Water ด้วยนะครับ